ตึกมุม 4.5 ชั้นเช่า 15,000 ขาย 7 ล้านบาท ด่านดาวคะนองถนนพระราม2 Building 4.5 floors, Rent $430 Sale 0.2 million Tollway ดาวคะนอง จอดรถ 6 คัน Car 6 car parks ตึกพระราม2ซอย30 Building Rama the Second ซอย30 ด่านดาวคะนอง Tollway ดาวคะนอง 2 กิโลเมตร 2 กิโลเมตรสะพานพระราม9 Rama the Nine Bridge ตึกมุมพระราม2ซอย30 Corner Building Rama the Second ซอย30 ที่กลับรถ2คู่ขาเข้าออกกรุงเทพมหานคร Two pairs of U-turn in outbound กรุงเทพ Bangkok เซ็นทรัลบิ๊กซีโฮมโปรเซ็นทรัลบิ๊กซีโฮมโปรถนนพระราม2ซอย30 Rama the Second Road ซอย30ธอส.ธนาคารธอส. GHB Bank หลังตึกธอส.ตรงไปที่ตึกมุมเลขที่ 96/49 behind GHB straight to the corner building 6 จอดรถด้านหน้าด้านข้างตึก 6 car parks front side ทางด้านหลังตึก way behind building นี่แหละครับ ตึกมุม 4.5 ชั้นเช่า 15,000 ขาย 7 ล้านบาท ด่านดาวคะนองถนนพระราม2 Building 4.5 floors, Rent $430 Sale 0.2 million Tollway ดาวคะนอง จอดรถ 6 คัน 6 car parks สหกรณ์แท็กซี่เพชรเกษมจำกัด Petchkasem Taxi Cooperative Limited โทร 084 938 8753 081 923 4391 02 809 9828 9 เข้าซอยเพชรเกษม77 สุดทางเลี้ยวขวา 50 เมตร เลี้ยวซ้าย 50 เมตร ขวามือ ติดตามช่องทำกินสหกรณ์ Subscribe ชอบ กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณ